You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมและ Hiano อยู่กับเว็บ uplay789 นะเป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเกม Garuda Gems นะครับผมก็เมื่อวานนี้ก็มารีวิวนะก็โดนไปนะวันนี้เช้าๆนี่เดี๋ยวมาลองปั่นดูนะเผื่อจะได้คืน <laughs> อันนี้คือฝันนะครับคุณดูนะก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่า เช้าๆแบบนี้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับคุณดูนะเดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะไม่อยากพูดอะไรเยอะนะคุณดูเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันดีกว่านะ มาครับทุน500เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยว เอา เบส5 บาทแล้วกันอุ่นเครื่องนะ เอาง่ายๆ ไป ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้คลิปกับช่องของเฮียด้วยนะเป็นแรงใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ ก็แอดกันเข้ามาได้นะครับผมฟรีนะผมไม่มีค่าสมัครนะ มามันหลอกล่อเราอีกแล้ว <laughs> โอ้เมื่อวานนี้เข้าฟรียังเกลือนะ วันนี้ ผมว่าเช้าๆน่าจะมานะจริงๆเกมถ้ามันอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วรอมันอัปเดตอีกรอบหนึ่งน่าจะลงตัวนะครับผม ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ลงตัวนะ โอ้ยดูดิ ผ่านไป5 รอบนี่มาโฉบมาฉวยครั้งเดียวเอง มาครับขึ้นเบสเดี๋ยว เฮียจะขอปั่นสัก auto สัก30 รอบกันแล้วกันนะ warm เครื่องนะแล้วเฮียจะมาปั่นมือกดเองนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยยังไง ยังไม่มาว่ะ เลยไฟแดงไปเลยไฟแดงไปช่องหนึ่งคนดู ก็เหมือนเดิมนะครับผมตั้งเป้าไว้ 1,000 นะ 1,000 1,000 นะเราต้องมีทำอะไรเราต้องมีการวางแผนนะคุณดูนะถ้า 1,000 นี่ก็ได้ทุนที่เราโดนไปเมื่อวานนี้500นะก็พอดี <laughs> นี่หวังไม่รู้จะมันจะมาหรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลยพูดไว้ก่อนนะคุณดู <laughs> กู3 แถวไม่เข้าเลยว่ะ แย่จัดเลยคนดู ก็สำหรับ คนดูท่านใดนะครับผมที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนของทางค่าย PG นะครับผมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะด้วยการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับผมก็เดี๋ยวเฮียจะไปจัดให้นะยังไงก็แนะนำกันมาด้วยนะบางทีเฮียก็ตันไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับผม ก็ใส่เทคนิคมาด้วยยิ่งดีเลยนะจะได้จัดเลยนะจัดเต็มนะ โอ้โห20 กว่ารอบ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยว่ะคนดู จบแล้ว โอ้โหเหลืออยู่200อุ้ยโอ้โหวาย3ตัววาย3ตัวไม่แตก อะไรกันครับเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเปิดเทอร์โบสู้ bet 10 บาทแล้วนะเพราะว่าจะขึ้น bet ก็ยังไงยังไงนะเอา ทุนมันน้อยนะ มันเหลือทุนน้อยแล้วก็ไป bet 10 บาทนี่แหละ ผมยิ่งดวงเฮงกับ bet 10 บาทอยู่นะช่วงนี้เฮ้ยดูดิ ดูคนดูโอ้โห กูไม่น่าชมเลย โอ้ย แมงหมามึงก็มาแบบง่ายๆมาแล้วครับมาแล้วสิ่งที่รอคอยนะสิ่งที่เรารอคอย มันมาแล้วคนดูมันมาแล้ว โอ้โหดอกแรกก็ว่าวซะแล้วไอ้จัน เฮ้ยยังได้ยังได้ อุ้ยได้คูณไปโอ้โหไม่แตก ยังได้ วายไปไหนหมดวายมาโอ้โห วายมาเยอะๆหน่อยโอ้โหดูวายมาวายมาแล้วได้เคสวย ได้วายมาอีก2ตัวเพชรแดงสวย มาอีกไหมเจสวย อู้จบ6คูณ56เท่าไหร่วะนั่น339ว้าว ไม่น่าจะเกลือนะคุณดูไม่น่าจะเกลือนะครับผม เพชรเขียวมา อู้ยมาเอมา โอ้โหเพชรแดงแถวแรกไม่มาว่ะ ทำไม144 บาท โอ้โห คูณ9เข้าไปแล้วนะครับคูณ9เข้าไปแล้วนะ โอ้ยคูณ12ไปแล้วคนดู ยังไงเจสวย ยังไงวาย2ตัวยังไงเพชรม่วง โอ้โห12คูณ35เท่าไหร่วะนั่น426 บาทโอเคครับไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วหวานเจี๊ยบแล้วหวานเจี๊ยบแล้วคุณดูหวานเจี๊ยบแล้ว900ไปแล้วนะครับผมมาอีกคูณ15ไปแล้วโอ้โห ไม่น่ารีบจบนะรอบสุดท้ายฮะ มาดิเพชรม่วงเจสวยอะไรต่อไหมโอ้โห ไม่มีอะไรต่อว่ะขนาดติดวายมาแถว3มาเนี่ยดูดิ เค1 2 3 4 5คนดู What the fuck อะไรครับเนี่ย เอ้ย เลขยังสวย1 2 3 4 5โอ้โห มายังไงวะ ทุน500นะครับผมก็โอเค ก็ได้กำไรประมาณ 1,000 แล้วกันตีไปเลขกลมๆนะ ก็ถือว่า โอเคนะครับผมก็เล่นแบบไม่โลภแล้วกัน ก็ขอพอดีกว่านะครับคนดูนะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาจัดหนักแล้วกันนะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับผมแล้ววันนี้ Hiano ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมีเกมไหนดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะ วันนี้ก็บ๊ายบาย